สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นสูตรปักหลักร้อยบนเด่น2ตัวสถิติสูตรนี้เดินมาต่อเนื่อง5งวดติดวันนี้ก็จะเป็นงวดที่ 6 ที่ผมจะมาคำนวณให้กันสำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามอยู่นะครับก็จะเป็นแนวทางงวดวันที่ 16 มีนาคม 2568 ในส่วนนี้ก็จะเป็นสถิติที่สูตรนี้เดินมาต่อเนื่อง5งวดติดงวดที่ 5 ที่ผ่านมาสำหรับสูตรนี้ครับคำนวณออกมาได้1กับ8นี่คือเลขปักหลักร้อยครับแบบ2ตัวเดินดี ผลที่ออกคือ894ครับ สูตรนี้ครับเข้ามา5งวดติดงวดนี้ก็จะเป็นงวดที่ 6 ที่ผมจะมาคำนวณดูกัน งวดแรกที่สูตรเริ่มเดินจะเป็นในงวดเดียว209ครับ ในงวดแรกครับสูตรนี้ทำได้2กับ9เด่นที่หลักร้อยผลที่ออกคือ209ครับเลขที่มาหลักร้อยในงวดแรกเลข2นี่คืองวดแรกที่สูตรเริ่มเดินนะครับ งวดต่อมาครับสถิติงวดที่2ในงวดที่2สูตรนี้ครับคำนวณมาได้0กับ7ผลที่ออกคือ779เลขที่มาหลักร้อยเลข7เข้าหลักร้อยครับก็ถูกเป็น2งวด สถิติงวดที่3ครับสำหรับสูตรนี้ในงวดที่3คำนวณออกมาได้7กับ4เด่นหลักร้อยเลขที่ออกคือ700ครับ เลขที่มาหลักร้อยคือเลข7เข้าหลักร้อยถูกเป็น3งวดครับ ต่อมาสถิติงวดที่4ครับสำหรับสูตรนี้ได้3กับ0ออก377เลขที่มาหลักร้อยคือเลข3ครับถูกเป็น4งวด ในงวดที่5ที่ผ่านมาสำหรับสูตรนี้ครับคำนวณออกมาได้1กับ8ผลที่ออกคือ894เลขที่มาหลักร้อยเลข8ครับ ก็ถูกเป็น5งวด ในงวดที่ผ่านมามีหลายสูตรครับชนเด่นเลข8เด่นหลักร้อย ออก894นะครับ จะมีสูตรเทียบชนหลักร้อยงวดที่แล้วเนาะ4สูตรชน8ผลที่ออกคือ894นะครับ8มาจริงเนาะ งวดนี้ก็จะเป็นงวดที่6ที่ผมจะนำสูตรนี้จะมาคำนวณด้วยกันสำหรับที่ตามอยู่นะครับสำหรับสูตรนี้เป็นสูตรปักหลักร้อย แบบ2ตัว นะครับ งวดที่สูตรเริ่มเดิน จะเป็นในงวดที่209ครับ ท่านที่สนใจสูตรนี้มาลองคำนวณเทียบดูครับ สำหรับวิธีคิดก็นำหลักหมื่นบวก1ครั้ง หลักร้อยบวกกัน2ครั้งหลักหน่วยบวกกัน1ครั้ง บวกด้วย4คงที่อีกครั้ง นะครับ 9บวก6เป็น15บวก3 18บวก4 22บวก7เป็น9นี่คือหลักร้อยที่ได้งวดแรกครับ ในงวดมัน ที่ออกจะ8 6 3ออก209ครับนี่คืองวดแรกที่สูตรเริ่มเดินนะครับ งวดแรกมา2ตัวเลยครับเข้าที่ร้อยหน่วย แต่สูตรนี้จัดเน้นไปที่หลักร้อยครับ งวดต่อมา งวดที่2ครับ สถิติในงวดที่2เด่น0กับ7ครับเลขที่ออกคือ779วิธีคิดหลักหมื่นบวก1ครั้งหลักร้อยบวกกัน2ครั้งหลักหน่วยบวก1ครั้งบวกด้วย4คงที่อีกครั้ง นำ3บวก4เป็น7 7บวก9เป็น16บวก4เป็น20บวกไป7แต้มได้ตัวเลข7งวดที่2เด่น0กับ7นี่คือเลข เด่นหลักร้อยที่ได้ในงวดที่2ครับออก779เลขที่มาหลักร้อยเลข7ครับถูกเป็น2งวดครับ ต่อมาสถิติงวดที่3ครับ งวดที่3งวดนั้นได้7กับ4ผลที่ออกในงวดที่3งวดนั้นคือ700ครับ วิธีคิด หลักหมื่นบวก1ครั้งหลักร้อยบวกกัน2ครั้งหลักหน่วยบวก1ครั้ง บวกด้วย4คงที่อีกครั้งนะครับ อันนี้จะเป็นวิธีคิดสูตรหลักร้อย สำหรับสูตรนี้เด่น2ตัวครับ4บวก9เป็น13บวก4เป็น17แล้วผู้อีก7แต้มเป็น4เนาะ งวดที่3ออก700เลขที่มาหลักร้อยคือเลข7ครับถูกเป็น3งวด ต่อมาสถิติงวดที่4งวดนั้นได้3กับ0ออก3 7ครับ ท่านผู้ชมก็มาคำนวณเทียบดูครับ วิธีคิดก็นำหลักหมื่นนะบวกกัน1ครั้งหลักร้อยบวกกัน2ครั้งหลักหน่วยบวก1ครั้ง บวกด้วย4คงที่อีกครั้งครับนี่จะเป็นวิธีคิดสูตรหลักร้อยแบบ2ตัว เป็นสูตรเดินดีเนาะสถิติก็เข้ามา5งวดติดนำ5บวก4เป็น9 9บวก4เป็น13บวกอีก7แต้มเป็น0งวดที่4งวดนั้นครับคำนวณออกมาได้3กับ0เลขที่ออก3 7 7 ถูกเป็น4งวด ต่อมาสถิติงวดที่5ที่ผ่านมา สำหรับสูตรนี้งวดที่5ที่ผ่านมาเด่น1กับ8ท่านผู้ชมก็มาคำนวณเทียบดูกันครับ วิธีคิดหลักหมื่นบวก1ครั้ง หลักร้อยบวกกัน2ครั้งหลักหน่วยบวก1ครั้งบวกที่4คงที่ครั้งนะครับ นำ4บวกเป็น10 10บวก7 17บวก4 21บวกไป7แต้มได้ตัวคือ8นี่คือผลลัพธ์ที่ได้ในงวดที่ผ่านมาเด่น1กับ8ครับเลขจองคือ8 9 4เลขที่มาหลักร้อยเลข8ถูกเป็น5งวดครับ สถิติงวดนี้ก็จะเป็นงวดที่6ที่ผมจะมาคำนวณให้ดูกันสำหรับ FC ที่ตามอยู่นะครับ วิธีคิดสูตรหลักร้อยบน แบบ2ตัวสำหรับสูตรนี้ครับนำตำแหน่งหลักหมื่นบวก1ครั้ง หลักร้อยบวกกัน2ครั้งหลักหน่วยบวกกัน1ครั้งบวกที่4คงที่ครั้งครับ1บวก6เป็น7 7บวก4เป็น11 11บวก4คงที่เป็น15ครับฉะนั้นงวดนี้เด่นตัวแรกที่ได้เลข5บวก มี7แต้มเนาะ บวก7เป็น2งวดนี้หลักร้อยบนเด่น5กับ2ครับ ผลทำให้งวดนี้เด่น5กับ2นี่คือเลขปักหลักร้อยอยู่นี้ครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบสูตรนี้ก็แคปหน้าจอกันไว้ครับ นี่คือผลลัพธ์ในวันนี้เด่น5กับ2วันนี้เป็นงวดที่ สถิติงวดที่6คำนวณได้5กับ2นี่คือเลขเด่นหลักร้อยครับ นี่คือคู่เด่นงวดนี้ครับ ถ้าสูตรนี้เดินต่อนะครับ คู่เด่นงวดนี้จะมีคู่59 29ครับ สำหรับคลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ